สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ใน Sprunki phase สิบสอง โบ phase สิบสองก็ยังมีฮะ อ่ะที่ spoil <laughs> spoil เลย โอเลนเป็นอย่างนี้เนี่ย What the heck <laughs> แบ็ก เจ้าแบ็ก ตัวเนี้ยเอ้ย เจวินเลย อ่ะ โอ้โห เป็นอย่างนี้ อะอะ <laughs> ทำไมเป็นอย่างเงี้ย เอาละ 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 <laughs> อะไรกันเนี่ย เอ่อ เป็นอะไรเนี่ย อ่ะ แล้วเดี๋ยว โอ้โห <laughs> ไม้มันจะยาวไปขนาดไหนเนี่ย ไม้แขวนมันจะยาวขนาดไหน อู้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  รัวมากรัวมาก กะโหลกกะโหลกกลายเป็นปากแทน โห อะไรเนี่ย เดี๋ยว นี่มันอะไรเนี่ย คอมพิวเตอร์กับคอมพิวเตอร์แบบแบ็ค มีแต่ฟันมาได้ไง โอ้โหฉาบ เกินโห ดวงตาของเออเออเออ ดวงตาของไอ้มิสเตอร์ซันมาได้ไง ดวงตามิสเตอร์ซันชัดๆดาวโห อะไรนี่ นี่มันอะไรนี่ โห อ่ะ แล้วตอนนี้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โห เดี๋ยวก่อน อันนี้มันก็เกินไปแล้วนะ มันเกินแล้ว มันเกินแล้ว โหดวงตาสามดวงตาเลย อ่ะ สมอง เจ้าเกเกล เกลแกเป็นไรแล้วเนี่ย โอ้ย เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย เอาแล้ว เกลไม่รอดฮะ คราวนี้เกลไม่รอด อ่ะ น้องบัตรอ่า น้องบัตรไม่รอดเหมือนกัน <laughs> น้องบัตรหนังหลุดไปแล้วมั้ง <laughs> ด้านล่างหนังหลุดไปแล้ว เสียงอะไร <laughs> เสียงอะไรเนี่ย อย่างกับเสียงดาวอังคารดาวพุธ <laughs> แล้วกระโดดโห อ่ะ <laughs> อะไรนี่ <laughs> ไม้ของสกายมาได้ไง <laughs> อะไรเนี่ย อ่ะ โอแวก เฮ้ย หนังหลุด หนังหลุดไปแล้ว <laughs> อะไรเนี่ย หนังหลุดไปแล้ว เฮ้ย โอ้เบามาก อ่ะตัวเนี้ยอุ้ย <laughs> เดี๋ยวนี่อะไรนี่สกาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ย เฮ้ยตัวนี้แหละ เฮ้ย ถึงตัวมันจะเป็นอย่างนี้แต่มันก็ใช้ได้นะเนี่ย อุ้ยสกายใช้ได้ อ่า เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมิสเตอร์ซันเหมือนน้องแมวมันมันกลายเป็นหูแมวอ่ะ ฮะ เฮ้ย โห เจ๋งตาโตด้วย ว้า เดี๋ยวเนี่ย ปากใหญ่ ปากโคตรใหญ่เลย อังตังตังตังเฮ้ยถือว่าใช้ได้แล้วเนี่ย ใช้ได้อยู่ อ่ะรูป <laughs> ทำไมมันเหมือนต้นไม้เพจเจ็ดเลยอะ เสียง เสียงเบานิดนึงอุ้ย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  ตอนฉายสุดท้ายมีตาดำด้วยโว้ จุดไฟแช็กจุดไฟแช็กว่ะ อะไรอ่ะ ไฟแช็กมันเกี่ยวอะไรด้วย มันเกี่ยวอะไรอ่ะไฟแช็กเนี่ย อืม อืม ไม่เห็นมีไฟแช็กเลย อะไรนี่ ลำโพงเหรอ <laughs> เดี๋ยวก่อนไอคอนเป็นลำโพงแต่อะไรนี่ อ้าวไม่มีเมชั่น <laughs> เออซอสมะเขือเทศย้อยเลย อ่ะทันเนอร์ทันเนอร์เป็นอะไรอ่ะ นี่ไง มาคนละตัวเหรอ <laughs> ตัวเป็น เอออะไรเนี่ย เหี้ยนะ เบนด้าเฮ้ยวัว ด้า อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ยอะไรของเขา คิกกี้เฮ้ย อะไรนี่ รายละเอียดแค่นี้เขาเรียกว่างานเผาละ <laughs> รายละเอียดแค่นี้เขาเรียกว่างานเผา <laughs> ตัวเนี้ยเจวิน โอ้โห อะไรกันนี่ ฮะ เอา <laughs> เสียงอะไร เพลงอะไรวะ เฮ้ย เพลงอะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้ยินเลยเหมือน เหมือน เขาเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนี่ไฟในไนฟักกิ้งเหรอ <laughs> อะไร อ่ะแล้วนี่ปุ่มอื่นละ โลเกมนี่ อายุยี่สิบสองปียี่สิบเก้า สิบสองเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยตอนนี้ยังอายุเล็กอยู่เลยนะนี่ อ่ะสิบโอ้อันนี้อายุเล็ก อันนี้วันเดเลียวันบอท ฮะ ฮะ เกย์ก็ไม่นับอายุเหรอ เฮ้ยโอ้โห อ๋อ โอเคสิบสี่เฮ้ยเดี๋ยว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  ตัวเฮ้ย <laughs> ชาวกับฟันผ่อนนี่อายุเยอะอายุน้อย โห what the heck สี่จุดห้า billion สี่จุดห้าล้านล้านโอ้โห สิบเจ็ดสิบห้าบวก สิบเก้าห้าสิบโอ เค <laughs> ฟัน ฟันคอมพิวเตอร์สะอายุแค่สามเอง สิบเก้า อุ้ย อะไรนี่ เฮ้ยพอกดมามันมีเสียงด้วย โอ้โห อะไรนี่เวนด้า เวนด้าไม่รับอายุโอ้โห
Hello there, you delicious being.
ฮะ
It seems so long since our last warm-up,
อะไรอ่ะ
doesn't it? Well, fret not, my friend.
ฮะ
I'm sure you
ฮะ
love any reviews of my
อะไรอ่ะ
endorsement.
เสียงอะไร
Mister better watch his next move. <laughs> I'm always watching.
โอ้
Goodbye, Lacey.
โอ้ฟังทำไม อ่ะเป็นเพลง เสียงอะไรนี่ อ่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็พอไว้แค่นี้ฮะ สวัสดีครับ